ตี 3ของทุกคืน เจ้าถ่าน แมวดำดวงตาสีเหลืองทองที่ฉันเก็บมาเลี้ยง จะนั่งจ้องเขม็งไปที่มุมห้องที่มืดมิดที่สุด พลางส่งเสียงขู่คำรามต่ำๆ จนบรรยากาศรอบตัวเย็นยะเยือก ฉันเริ่มหวาดระแวงจนนอนไม่หลับ จึงตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดเพื่อหาคำตอบว่ามันเห็นอะไรกันแน่ และภาพที่ปรากฏในจอมือถือก็ทำให้ฉันถึงกับช็อกจนตัวสั่น เพราะในจังหวะที่ฉันกำลังหลับลึก มีมือเงาดำทะมึนเยือกเย็นค่อยๆ เอื้อมออกมาจากผนังห้อง เพื่อจะพุ่งตรงมาที่ลำคอของฉัน ทันใดนั้น เจ้าถ่านที่เคยนิ่งเฉยก็พุ่งทะยานเข้าใส่ความว่างเปล่าอย่างสุดกำลัง ดวงตาสีเหลืองของมันวาวโรจน์สะท้อนภาพเงาปีศาจที่คนธรรมดามองไม่เห็น มันกระโจนเข้าปะทะกับสิ่งลี้ลับนั้นอย่างดุเดือด เพื่อขวางทางไม่ให้เงานั้นขยับเข้าใกล้ฉันแม้แต่นิ้วเดียว เสียงการต่อสู้ในความมืดดังสนั่น ก่อนที่ร่างปริศนาจะค่อยๆเลือนหายไป เช้าวันต่อมา ฉันพบเจ้าถ่านนั่งรออยู่ที่ปลายเตียงเหมือนปกติ แต่ที่ใบหน้าของมันกลับมีรอยแผลสดจากการต่อสู้ที่ไม่มีใครเห็น รอยแผลนี้คือข้อพิสูจน์ว่า แมวดำที่ใครหลายคนมองเป็นตัวซวย กลับเป็นผู้พิทักษ์ที่ยอมแลกเลือดและชีวิต เพื่อปกป้องทาสของมันให้ปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายในทุกค่ำคืน จนฉันอดไม่ได้ที่จะดึงมันเข้ามากอดไว้ทั้งน้ำตา ด้วยความซึ้งกินใจอย่างที่สุด